เออแบบเนี้ยแบบโอ้โหหัวใจวายอ่ะ
ถ้า เฮ้ยไม่น่ากลัวมึงให้กี่บาทเอางี้ดีกว่ากูมันมี
มันมีสี่
มี <laughs> โอ้โหหน้าตา
บวก
หน้าตานี่คือเขาเอาอันนี้มาปะเนี่ย
ไม่
inspiration จากคนจริงเลยนะหน้าเหมือนคนจริงมากเลยไอ้นี่คือไอ้บ๊อบเหรอฮะหน้าพันนี้อะนะอืมฉันคิดว่านี่คือที่ที่เราที่ที่ที่การรักษาของเราควรจะเริ่มต้น
ได้ ได้เรามารักษากันธรรมชาติบำบัด
เออแต่ช่างมันเถอะเราไปข้างในกัน มันเริ่มเย็นแล้ว
อืมเริ่มหนาวแล้วเนี่ย
เออฉันโคตรเหนื่อยเลยอ่ะโอ้ยบ๊อบทำไมมึงบ่นจังวะ
มันเหนื่อยแล้วไม่ว่าจะถึงอ่ะโธ่ ไง
<laughs> โลเพ โลเพเหรอ
เออเฮ้ยห้องนี้บอกอ่ะ
อะไรเนี่ย
นี่ไง ห้องรับรอง
reception นี่ไงนี่ไงห้องรับรอง
เฮ้ยนี่ไงคุณหมอ
อุ้ยสวัสดีครับ โอ้ในที่สุดคุณก็มาถึงสักทีอ่ะฉัน ผมรอพวกคุณอยู่นะโอเคตามฉันมาฉันจะพาไปดูห้องอะไรเหรอห้องที่ฉันแนะนำพวกคุณนะ
ได้
โอ้ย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 เดินได้ด้วย
เฮ้ยนี่ไง ใช่ <laughs> ก็ต้องเดินได้ดิ
<laughs> อะไร
โอ้ยห้องก็ดีดีอยู่
โอ้ นี่คือห้องของพวกคุณนะ แล้วมีห้องน้ำอยู่ที่ประตูถัดไป
นี่นี่ห้องน้
อ๋อนี่นี่นี่โอเค หลังจากสี่ทุ่มแล้ว โอ้หลังจากสี่ทุ่มแล้วให้อยู่ในห้องของคุณแล้วก็เงียบเงียบเข้าไว้ผมจะตั้งนาฬิกาปลุกนะ ตอนสี่ทุ่มอ่ะ
ำเฮ้ยจะสามทุ่มแล้วอีกชั่วโมงหนึ่ง
มึงรู้ได้ไงวะ
มันมีนาฬิกาบอกเนี่ยเนี่ยเขาตั้งนาฬิกาไว้
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเออเนี่ยเออ
มันไม่มีประตู <laughs>
<laughs> ไอ้นี่ไงห้องน้ำเปิดเผยไง
ใช่มันแอบได้เฮ้ยจะสี่ทุ่มแล้วมาเร็วเข้า
โอ้ my god โอ้
มา
my god
แค่ไฟมันจะดับอ่านี่ไงไฟดับแล้ว
ที่นี่มันแปลกชะมัด
ไฟดับแล้วไฟดับใช่เปิดสวิตช์ไฟกลับมาเพราะไฟมันดับอยู่
อ๋อ
นี่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้ากากอีกา
นี่ห้องนี้ห้องนี้แหละ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เปิดเลย
เอ๊ะ
โอเค
ไงต่อ
ต้องกลับห้องอีกไม่น่ามาแล้วไปดีกว่า
เออเพราะว่าเมียไม่มีพี่เลยไม่มาไง
โอเคโอเค ห้องน้ำกัน โอเค
<laughs> โลโล โลเพตอนนี้นะครับเจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะโอเคการรักษาจะเริ่มจะเริ่มต้น ในวันนี้แหละ ครับ น้องเต นายจะต้องมาคนแรกนะ ไปกับเขาไป มึงอะ เอากูไปด้วยเอาไปไม่ได้กูไปไม่ได้ หมอต้องบ้าไปแล้วอ่ะ รีบๆเร็วเราจะต้องออกไปจากที่นี่
เออหนาวจังเลย เออ
<laughs> ต้องอย่าโลเพเลยวะ แม่งเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นายคิดว่านายจะไปไหนกันน่ะ
หมอทำไม
ฉันล็อกประตูไว้แล้วอย่าอย่าขโมยทำอย่างนี้เรากลับตัวกลับใจกันได้นะ
ยิงไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแอบไปมาแล้ว
ไอ้ อะไรวะเนี่ยเกมอะไรอ่ะ
ไอ้นี่โดนแปะแข็ง
เหมือนในนี่เลยอะฟรีสเคปพาราตี้อะไรอะ
เราต้องหาเราต้องหากุญแจ
เออโอ้ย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 
น่าตื่นเต้นมาก
อุ้ยโอ้โหหมอมา
โอ้ยเข้าเร็วกว่า
แอบเลย
โอ้ เออไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
เอ้ยนี่กุญแจ
เออ
เราต้องหนีไปไปหน้าหน้า
โอเค เราเจอกุญแจแล้ว
ไปทางเข้ากลับไปทางเข้า
เราต้องหลีกเลี่ยงหมอ
นี่ไงเราวิ่งวิ่งเอ้ยหมอมาหมอมา
หมอเหลี่ยมหมอเหลี่ยมไหมเฮีย
หมอรู้หมอรู้
หมอตัวเลโก้นะเฮ้ยได้เว้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอเค
โอ
เอ้ยยังไม่
้ยเอาเอา
จบยังจบยัง
จบแล้ว
เฮ้ยมี good ending
มี chapter ไหมเนี่ย
แฮนเดียว
โอ้โหนี่เกมคุณภาพเลยนะเนี่ย
บอกแล้ว อุ้ยแฮมสเตอร์ยักษ์แบบนี้ก็หลอนแล้วนะโห